ตรงอย่ามาให้ตรง
เหี้ยอะไรครับเนี่ย เล่นใหญ่ชิบหาย
ลุงกลับมาก็ยิ่งใหญ่กว่าเดิมไง
ลุงยินดีต้อนรับกลับครับ
เดินตรงกลางเลยลุงเดินเดินตรงกลางเลยลุง
กูดูทรงงานน่าโดนตะลุมบอลละ
ใส่เสื้อครับใส่เสื้อ
ไป
ใครเดินมองหน้าลุงบูลกระทืบ
เดินไป
กูวินเตอร์เฟลแล้วพวกกูกอดมาแอบ
ไอ้เขียดมากเฮียสวนหมดเลยนะไอ้สัส
พวกไรเคสอันนี้หมดหมดกองนะสไตล์เลยนะ
พวกขับมาสองร้อยสิบไอ้เหี้ยเอาไปหมด
แล้วพวกก็บอกเอานี่เมืองรถแข่งไม่ใช่เมืองเดินแท็ก
โอ้โหครับพี่ครับพี่
ว่าต้องมีคน
โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเด็ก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 
ไปตีตำรวจเลยตำรวจเลย บางสักบางสักบางสักเลย
ไฟแนบเลยนะไฟแนบเลยนะ
ไปดิ
เอาละทุกคนน้องน้ำโมแล้วเดินไปด้วยกัน
กดชิปครับกดชิปใครจะอยู่กูก็อยู่เลยกูไปละ เฮ้ย โหดูดี ดูเหมือน คุณปู่ที่อยากจะเล่นเวสบอลกับหลาน เลย หลานก็อยู่นี่แล้ว
พี่เบนคุ้มได้ละ
เย็ดแค่
บริการ
สวยมาก
หน้าร้าน
มาก
ครับเดิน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 ครับ
เขาก็คงง
งงเลยสัตว์งงเลย
เขาก็คงงงอ่ะ ทำทำที่อะไรอ่ะเขาว่า
เดินผ่านไปเดินผ่านไปไม่ต้องสนใจ
อะไรอ่ะ
นี่คืออะไร
อ๋อ
ยี่เดินคนนิ้วเบิกรถรูปไป
พ่อพ่อ
พ่อพ่อ
เขาเลี้ยวเลยเขาเลี้ยวเลยเขาเลี้ยวเลย